สวัสดีคุณด้วยนะครับพบกับผมพี่เกมอากาศนะครับวันนี้มาอยู่เกม Point Blank เก่ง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 นะครับผม ก็ จะมาเล่นนะก็ใช่ไงเข้าเกมมาก็มาเล่นแน่นอน ใช่ครับซึ่ง เล่นหมดเลยครั้งที่แล้วครับโชว์ เซียนสไนครับมีแต่คนแบบ อันนี้แคร์นะก็ยังไม่อยากรับนะครับผมไม่ใช่ดีตัวเองนะครับก็เลยแบบ ไม่อยากรับเท่าไหร่นะครับ หลายคนงงว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีพี่กระตุกวะ เฮ้ยอะไรปืนลูกซองมีด้วยเหรอ คือหลายคนงงว่าเออทำไมพี่กระตุกวะ แล้วก็บอกพี่ปีงูนี้ใช้ Shadow Play อะไรเงี้ยอ๋อก็คือแบบว่าอันนี้ครับช่องนี้ครับมีคนทำถึง2คนด้วยกันนะครับก็ผมแล้วก็อีกคนหนึ่งฮะ มันจะรู้ๆกันอยู่ นี่ครับผมซึ่ง เล่นอะไรดีวะไม่รู้จะเล่นอะไร ไม่เล่นสไนละตาที่แล้วสไนเป็นไงแบบ กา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 กอะไร บทที่หายนะฮะเกิดการหัวร้อนนิดหน่อย ก็เลยเอาแม่งเลยคืนนะฮะเอาจาก Desert Camp นี่แหละ ไม่เอาสิเป็นด่านดีกว่า เราไปภารกิจ Deathmatch จำนวนด้วย Boarding Hall จัดไป ใส่ฉายาไหม อัตราการไม่งามบอกเอาใส่ลั่น4เนาะที่คนบอกมา ไป โอ้โหเข้ามาอย่างนี้ นะครับแม่ไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว ขอข้ามตัวเหอะก็ยังดี ไอ้ เข้ามาอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตัวเดียวคิวได้โอ้โหเงินโคตรเยอะ บ้าเลย เงินชิบหาย ช่วงนี้แบบว่าช่วงปั๊มเงินเลยมั้งเนี่ย แบบเงินเยอะมาก ไป โอ้โอ้โอ้ Rotten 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 Village นะครับ Rotten Village Village แปลว่าเมือง อ๋อตาย นี่ไง เสียงรีโหลดแม็กมันดังนะหนู มีรอยเลือดเกิดขึ้น โอ้ เจ็บ ตอนนี้ฝ่ายเรามียศดอกนะฮะเราน่าจะได้เปรียบอยู่ ไม่มันจะดูหลังเลย นี่ครับดอกทองกับดอกเลยครับไม่ได้ด่านะเว้ยหมายถึงว่ายศหนึ่งอ๋อหนึ่งดอกทองนะครับผม แล้วก็หนึ่งดอกสองขีดนะแบบว่า ก็ครองที่หนึ่งกันไปนะครับ สวยหนุ่ม เราก็ต้องทำ โอ้ โยนมาอย่างนี้ โยนมาอย่างนี้จบใจเลย ฮะ สวยเพื่อน เขาเรียกว่าแบบ เมื่อกี้มันดึกยักไปหน่อยนะฮะ หนึ่งดอกแม่งเก่งกว่า3ดอกอีกชิบหาย จะบอกอะไรที่อย่างเว้ยยศมันไม่เกี่ยวครับว่าเก่งหรือกากนะอยู่ที่ Oh my goodness มันอยู่ที่ฉายาทักษะและการพลิกแพลงนะโอ้โห พูดเหมือนดูดี ดีดมาก นี่นะอยู่ที่การพลิกแพลง มันจะเป็น โอ้ เมื่อกี้บุกเข้าไปไกลหน่อยนะ เอาเว้ยจะแพ้ไม่ได้ โอ้โหซองควง 1 M 11 M 188เฮ้ย M ช่างแม่ง M 1887มั้ง ยิงให้แม่นยำที่สุด อย่าวัดสไนใช่ไหม ไม่เอาครับเราไม่เอาครับ1ดอก2ขีดกับ1ดอกสีทองนี่มันสุดยอดจริงๆโหดกันจังวะ แมงลังมัน ใช่บุกลังดิเขาเรียกว่าบุกฐานเออบุกลงบุกลังอะไรแล้ว เหี้ย เอาเป็นว่าจะมีคำที่หยาบๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับก็พอดีว่าไม่ใช่คนสุภาพเท่าไหร่ เป็นคนไม่ค่อยสุภาพอยู่แล้วนะฮะ ก็พยายามจะอยากพูดนะแต่ว่าบางคำ ก็หลุดจริงๆนะมันก็ไม่รู้ว่ะบางคำก็บังคับไม่ได้นะครับ ก็อยากรู้ว่าทำยังไงนะครับผมก็ นะฮะ อยากทำอยู่เหมือนกันนะ ไป แม่งนำอยู่ 5G แล้วมันโหดจังวะ ช่วงนี้มันยังดีนะฮะไม่มีคนใช้โปรนะผมก็เป็นช่วงที่ว่า ดีอยู่เหมือนกันนะฮะแบบเล่นได้สนุกหน่อยอะไรเงี้ย พี่ครับทำไมพี่สับเร็วจังครับใส่หมวกเบเล่ครับผม ใส่หมวกเบเล่กับ ไอเทมนะฮะมันเป็น หมวกเบเล่มันจะเป็นแอนิเมชันในการ reload นะฮะ บวกกับ reload ไวแล้วนะครับก็เป็น โคตร โอ้ยมันไม่ตายอ่ะมันเหลือน้อยอ่ะรู้โอ้มันเหลือน้อยยิงให้มันตายให้หน่อยดิ อะไรวะ เอ้ยอีกแค่2ตัว โอ้โหโหจังวะ อ๋อจบแล้วแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า